กลับเข้ามาสู่ช่วงการนับถอยหลังนะฮะเข้าสู่งานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ ยี่สิบ ครับ
ใช่ค่ะสำอืม
วันนี้นี่บอกเลยครับว่า น่ารักมากเธอคนนี้เก่งมาก
โอ้โหนะ น่ารักจริงๆค่ะ เป็นคนที่เก่งครบเครื่องจริง และผลงานของเธอก็คับคั่งครับวงการจริงๆค่ะเป็นอีกคนหนึ่งที่เคยมาคว้ารางวัลคมชัดลึกอวอร์ดของเรามาแล้วสำหรับสาวออกแบบชุติมณฑ์นั่นเองค่ะ
ฮะ ถูกต้อง ครับ ใช่ฮะ
ซึ่งเธอเนี่ยเคยฝากผลงานไว้ไม่ว่าจะเป็นในภาพยนตร์เรื่องฉลาดเกมโกง
อื ม
How to ทิ้ง
ครับ
แล้วก็ Face of Anne รวมถึงวันสุดท้ายก่อนบายเธอ
อืม
และเธอเนี่ยเคยขึ้นมาคว้ารางวัลในคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ สิบหก ในฐานะนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจากเรื่อง How to ทิ้งทิ้งอย่างไรไม่ให้เหลือเธอ ซึ่งเธอก็ได้ฝากความในใจถึงการรับรางวัลในครั้งนี้ด้วยอยากให้ไปฟังเสียงกันค่ะ
อืม ครับ
จริงๆ คือตื่น ขอบคุณคมชัดลึกอวอร์ดด้วยนะคะ จริงๆ คือตื่นเต้นทุกครั้งเลยที่ได้มางานอะไรอย่างนี้ แล้วก็อยากขอบคุณ จี ดี เอช ด้วยค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้จริงๆ คือพี่พี่พี่เต๋อค่ะ แล้วก็พี่ๆนักแสดงทุกคนที่คอยเป็นกำลังใจ แล้วก็แฟนคลับออกแบบด้วย เวลาที่ท้อหรืออะไรเงี้ยทุกคนคอยให้กำลังใจและอยู่เคียงข้างด้วยกันตลอดเลย ก็รางวัลนี้รู้สึกว่าส่วนตัวคือเหมือนเป็นการพัฒนาตัวเองที่ เหมือนเป็นการพัฒนาที่แบบ มันอยากให้ว่าแบบพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกเรื่อยๆทุกครั้งที่ได้รับงานอะไรก็ตาม ก็ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ แล้วก็ ช่วงนี้อากาศไม่ค่อยดีเนาะก็ระวังสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อืม
นอกจากนี้แล้วออกแบบเนาะเขาก็เป็นหนึ่งอ่ะเธอก็เป็นหนึ่งในนักแสดงของเรื่อง
ครับ
Face of Anne ซึ่ง Face of Anne เนี่ย
ครับ
ได้รับรางวัลในฐานะรางวัลสาขานักแสดงทีมยอดเยี่ยมเมื่อคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ สิบเก้า ด้วยค่ะ
ถูกต้องฮะสำหรับในปีนี้นะฮะคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ ยี่สิบ นั้นใครจะคว้ารางวัลอะไรไปบ้างครับผมมาลุ้นพร้อมๆกันในวันที่
จ้ะ
ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้ฮะแต่ในส่วนของรางวัลที่เป็นประเภทยอดเยี่ยมหรือว่า Popular Vote นั้นยังสามารถโหวตกันได้นะฮะผ่านทาง สี่ ช่องทางด้วยกันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนี้เลยครับเว็บไซต์ TikTok นะฮะ
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส รวมถึง ไลน์ Shop กันด้วยนะฮะหมดเขตวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนั่นเองจ้ะ
ใช่ค่ะใครยังไม่โหวตนะคะ สามารถไปโหวตได้เลยค่ะ ทุกแพลตฟอร์มที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้และเรามารุ้นรางวัลพร้อมกันในวันที่
ครับ
ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้ค่ะ